สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิ
ถ้าสมมติว่าห้าไปหาสะเทือนมาให้สะเทือนอนุมัติว่าสะเทือนเป็นคนเขาเอง
ร์สุปูสุคนเนาะมื้อนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกับแพรวาสาวสารวันคนเก่าคนเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ก็เฮาก็ได้ได้อยู่สิอันนี้ก็จักแม่นอีหยังเพิ่นยังก็เรื่องของหมู่ปะเออ
เนาะ ก่อนสิมาพบมาพ้อกันพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ยังมันต้องการยังอยากทำก้มหัวทางนี่
มื้อนี้แพรกาสีมารีวิวในการ ตำมะคุงให้พี่น้องกินพ่อแม่พี่น้อง มะคุงที่ว่าแพรเอามาจากบ้านคุณยายนะคะทุกคนนะคะเพิ่งจะได้ตำนะคะเนื่องจากว่าเรา
มันต้องให้ ให้สะเทือนยืนยันก่อนแต่ก็บ่เป็นหยังคนว่าเขามีเวลาเฮ็ดอีกงานบ่เป็นหยังดอก
มาหลายวันแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ขูดเลยพ่อแม่พี่น้องมะคุงก็เป็น
บ่ต้องบ่ต้องซีเรียสเรามีเวลาเฮ็ดอีหยังเราบ่ได้เฮ็ดให้คน
มะคุงกับมะคุงเฮิมพ่อแม่พี่น้องนี่นะคะ ทุกคนนะคะนี่นะคะมะคุงเฮิมนะคะ เราก็จะตำแบบแซ่บๆนัวๆเลยนะคะ ทุกคน อ่าน้องนุชดาวนะคะ น้ำก็เดือดแล้วนะคะน้องนุชดาวจะลวกปลาหมึกนะคะสิตำใส่ปลาหมึกพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้คือว่า ว่าอันนี้บ่อันนี้คือข้อยข้อยต้องเข้าไปใน YouTube แล้วก็ข้อยต้องเข้าไปแก้ไขที่ว่าสะเทือนให้แก้ไขหั้นนะอันนี้คือก้อนอันนี้คือต้นข้อมูลการเขาเขาข้อมูลเขาซื่อๆแต่แต่ยังบ่ทันได้เฮ็ดอันนั้นเด้ของมันต้องรอสะเทือน
อันนั้นนะคะ ทุกคนก่อนที่จะไปกินส้มตำ นะคะแพรก็ขอฝากนะคะ ทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญนะคะ
อ่ายืนยันว่าเออสะเทือนเป็นคนเขาเองหรือว่าสะเทือนเป็นคนอนุญาตให้ข้อยเข้าแล้วก็ข้อยจะเข้าไปแก้ไขได้หั้นนะ
อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรด้วย เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แต่ก็ต้องรุ่นนี้ได้นี่ว่าสิแก้ไขได้หรือบ่ถ้าบ่ได้ก็จำเป็นให้เขาเข้าทางคอมอีกทีหนึ่งได้นี่
กล้วยซุกพ่อแม่พี่น้อง <laughs> รีวิวทุกอย่างเนาะ ที่มีอยู่ควางหนาควางตาเนาะก็บ่มีหยังหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแพรกะอยากมา
เออเออได้ได้ได้ เออเออโอเคเดี๋ยวขน่อยขอข้อกันเด้อพอดีว่าสิเฮ็ดกินกันเด้อ
ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ ปองป้ายเบิดสุผู้สุคนเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็บัดแล้วจะโทรมาหากันใหม่แล้วแล้วพอดีแหละช่วงบ่ายๆแลง
อ้าวพ่อแม่พี่น้อง ปลาหมึกเนาะปลาหมึก มีน้องเนาะน้องที่เพิ่นมาเอาหมักส้มโอมื้อเช้านี้เพิ่นเอามาให้เนาะเพิ่นเอามาฝากแพรกับน้องนุชดาวกับตาเอกเนาะ ก็เด้อสิพากันตำใส่มะคุงพ่อแม่พี่น้องสนดมะคุงกับมะคุงเฮิม
สิบ่หวานบ่ละบาดนี้
บ่ว่านดอกมะคุง เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ กินข้าวเพลกันหรือยังเนาะ มันบ่ค่อยเห็นหน้าแพรปานใด มันสิเห็นแต่มะคุงอะในระหว่างที่เฮาขูดมะคุงกะ ยืนเว้ากันไปก่อนเนาะพ่อแม่ปองพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้ออีพ่ออีแม่เนาะอยู่ทางฝั่งลาวเนาะพ่อกับแม่แพรเนาะ แม่แพรเพิ่นก็บ่ค่อยได้เว้ากับแพรดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยช่วงนี้ เนื่องจากว่า เพิ่นบ่อยากเว้านำแพรเนาะ เป็นตาน้อยใจอยู่ดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าลำการมาห้อยเลย
แม่ก็บ่อยากเว้านำแม่ก็ได้ แม่แพรก็บ่อยากเว้านำแพรพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โทรไปก็บ่อยากเว้านำ
ใช่แล้ว
จักสิดีใจจักสิเสียใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแพรเฮ็ด YouTube เนาะ เพิ่นก็เบิ่งแต่คลิปของแพรนั่นที่แพรเอาลงนั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพอแพรโทรไปเพิ่นก็บ่อยากคุยเพิ่นว่า ส่ำนี้ก่อนเด้อลูกเอ้ยเดี๋ยวแม่สิเบิ่งคลิปก่อนเพิ่นว่าในแนวไหนได้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ทุกคนนะคะ
สวัสดีทุกคนที่สิบ่พี่น้องเนี่ย
อ่าก็ทั้งสองอย่างทั้งทุกคนแล้วก็ทั้งพ่อแม่พี่น้อง
พี่น้องสบายดีโอ้ยปัดทรงผมคนจะเข้าเนาะ
คนกำลังตื่นแต่นอนหน้าตาปิ๊งปิ๊ง
หน้าตาปิ๊งหน้าตาสุกๆ
น้องนุชดาวนะคะ แพรปลุกน้องนุชดาวมา
กินยาไหลงองนอนพี่น้องเอ้ย
ตำส้มตำนะคะ ทุกคน เนาะ ยั่วๆนำกันจ้ะกล่องมันก็สิรู้สึกขาวๆเนี่ยเนาะเดี๋ยวเราจะแตะบ่ให้มันขาวปานใด นี่นะคะพ่อแม่พี่น้องนี่นะคะ ทุกคน
ขาวคือสีอิฐนี่เนาะ
เออ มันขาวแบบซีดๆเนาะมัน
ขาวแบบบ่เก็บรายละเอียด
เออ มันมันถือแดดส่องไงมีแดดหน่อยหนึ่งมันสิเป็นจังซี่ เนาะ ผู้ใดอยากกินส้มตำก็ตำกินได้เด้อพ่อแม่พี่น้องหรือบ่ซั้นก็แวะมาหาสาวแพรกับสาวนุชดาวได้เนาะสิได้ให้นุชดาวตำให้กินนะคะ
คิดว่าแวะมาเจ้าเผื่อจะต้องไปกินบ่แม่นเนาะ
อันนี้ถามว่าแพรสิตำส้มตำให้พี่น้องพี่น้องกินบ่บ่แม่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องนุชดาวสิตำให้กิน เดี๋ยวแพรสิขูดมะคุงนะ หรือว่ามะละกอนั่นเองนะคะ ไว้ให้นุชดาวนะคะ ให้นุชดาวตำนะคะ ทุกคน เว้าแล้วก็ยังบ่ทันได้แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องแพรก็สิขอนินทาแม่แพรน้อยๆหนึ่งเนาะสาธุเด้ออย่าให้ แพรบาปกรรมเด้อบ่ได้ตั้งใจที่จะนินทาแม่ดอก คือแพรก็โทรหาแม่นะคะ ทุกคน แพรก็โทรหาแม่เนาะพอแพรโทรไปหาแม่แม่ก็บอกว่า อิหยังลูกว่าจั่งใดลูกมีหยังอ่าแม่แพรก็ถามแพรเนาะ แพรก็ว่าบ่มีหยังดอกโทรไปเล่นนำซื่อๆคิดฮอด แม่แพรก็ตอบกลับแพรมาว่า โอ้คิดว่ามีอิหยัง มีหยังบ่ซั้นแม่แพรว่าเนาะแพรก็บอกว่าบ่บ่บ่มีหยังดอกโทรไปเล่นนำซื่อๆคิดฮอดก็เลยโทรไป แม่แพรก็บอกว่าโอ้ยส่ำนี้ก่อนเด้อลูกเอ้ยคันซั้นก็ได้คันว่าบ่มีหยังก็ได้เดี๋ยวแม่สิเบิ่งคลิปก่อน คือตอนนี้นะคะ ทุกคน ตาเอกจามนะคะ เมื่อกี้มันเสียงดังมาก
ไอ้ที่น่ะมากระทินน่ะ
เอาไปใส่ดิน
โอ้ยเอ๋ยจะบอกมันเนี่ย
เอาไปใส่
หมายก็ไปหาหล่อห้าเลยเนาะ
ก็ไปหาเบิ่งนี่แหละเจ้าก็ได้คันบ่ไปหาได้มันสิม
บัดนี้ก็ แม่แพรก็เลยบอกว่า
ี
ส่ำนี้ก่อนเด้อเดี๋ยวแม่สิ ไปเบิ่งคลิปก่อนเนาะก็สุดท้ายก็แพรก็ เด้อบ่ได้เว้านำแม่ซ้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีแต่แม่แพรเบิ่งแพรคนเดียวเนาะ เพิ่นก็ เอาเอาอยู่กับการเบิ่งคลิปลูกสาวนะคะ ทุกคนที่แพรอัดคลิปลงเนาะ แพรไปหันไปหนีเนาะพ่อแม่พี่น้องแพรก็สิอัดคลิปเนาะถ่ายคลิปนะคะ ทุกคนวันก่อนแพรก็ไปบ้านคุณยายเนาะไปบ้านสวน ไปบ้านสวนที่ลพบุรี แพรก็จะถ่ายคลิปลงเนาะแล้วก็วันก่อนๆหน้านู้นแพรก็ไปไหว้พระกับน้องนุชดาวกับตาเอกเนาะ
ใครกินไอติมก่อนเมื่อคืนนี่ อุตส่าห์มาบังเอ้า
แพรก็เลยถ่ายคลิปลงนะคะพ่อแม่พี่น้องแม่แพรก็สิเบิ่งแล้วเพิ่นก็มีความสุขเนาะเพิ่นก็สิเบิ่งยาวไปเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
พิมพ์ นั่งดีๆไปบุกินข้าวเลยเองเอ้ย
เพิ่นก็เลยแบบว่าหายคิดฮอดเนาะหายคิด
เอาไปใส่
โอ้ยจะเอาแต่ละเทื่อจะเอาอยู่ไซสัน
ฮอดแพรแล้วก็แบบว่า บ่คิดฮอดแพรปานใดนะพ่อแม่พี่น้องก็เลยแบบว่า
ก็ไปเบิ่งเท่านั้นมีแต่ต้มหมักกะทินเจ้าก็มันยืนถามถูกๆแทนที่จะเวลาไปหาเบิ่ง
บ่ค่อยได้เว้ากันเฮาเนาะก็เลยแบบ ก็เลยแบบ
โอ้
แพรก็เลยรู้สึกแบบว่าเออก็มีความสุขดีนะพ่อแม่พี่น้องถึงเฮาสิบ่ได้คุยนำพ่อนำแม่เนาะถึงแพรสิบ่ได้คุยกับพ่อกับแม่ของแพรนะคะ ทุกคนแต่แพรก็มีความรู้สึกแบบดีใจแล้วก็แบบว่า
คุยแต่ผู้บ่าวฮะ
แล้วก็มีความรู้สึกดีใจแล้วก็มีความรู้สึกแบบภาคภูมิใจนะคะอย่างน้อยที่แพรไม่ได้คุยกับพ่อกับแม่เนาะที่แม่แพรบ่ได้คุยนำแพรบ่ได้เว้านำแพรแต่ว่าเพิ่นก็ยังแบบ
พอพอ
เบิ่งยังติดตามเฮาตลอดเวลาเนาะพ่อแม่พี่น้อง
บอกจนเพลินสติมันหวานเบิดแล้ว
นี่นะคะทุกคนเนื่องจากว่ามันก็อ่ะปอกมาถึงขั้นนี้แล้วนะคะทุกคนนะคะนะคะ
อ้วนละมันอ้วนอ๋อแม่เราตื่นนอนนานบวม
อืมหน้าคุณบวมที่จริงคุณก็อ้วนนั่นแหละ
อืมหน้าบวมไปไหนหน้าบวมไปไหน
<laughs> เอาก็สิมีแบบจังซีแหละพ่อแม่พี่น้องกันแต่ละมื้อแต่ละวันก็ได้จับจับ
มึงเด้อมึงเด้อน้ำมันลวกแกเด้อ
อืม
ยังบ่ทันไปอีกเถอะเออ
เอกไปเอามากระถินฉันปอกมะละกอเสร็จแล้วเนี่ยเธอยังไม่ไปอีกดูนะคะทุกคนดูตาเอกนะคะ
ด่าให้หน่อยสิคะ
เนี่ยดูนะคะทุกคนเดี๋ยวนุชดาวก็จะตบเอาเนี่ยเนาะนุชดาว
โอ้ บอกบอกมันด้นเลย
บอกประเคิงหรือมันไปเนาะมาคุงบ่มีในพ่อแม่พี่น้องมะละกอไม่มีเม็ดเลยนะคะมะละกอบ่มีไหนเลยแสบขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ดู เอกเอ้ยมากระทินแก่บอลที่จะไปเก็บผักตุมินน้ำข่อยนั่นจะมันแก่ข่อยเห็น
เอ อนี่เด้อยู่ในซอยนี่นี่ซอยหยัง
ถ้าในปัญหาให้ไม่ให้ยังก็หาจะบ่เห็น
ซอยเจ็ดซอยแปดนี่ปานนี้ไปปั่นชุกจักรยานคู่มือ
ด่ามันเลยค่ะ
ด่าตาเอกนะคะทุกคนด่าตาเอกนะคะทุกคนตาเอกบอกให้ไปเก็บกฐินนะคะ
เอกมาเอกไปพาบ้านพ่อมึงละ
จะยังไม่ไปนะ
มึงจะอยู่ให้กูด่าอีกเหรอ
อืมนะคะดาวด่าตาเอกแล้วนะคะทุกคนนะคะ
พูดไม่รู้จักจบสักทีท่านผู้ชมเบื่อผัวมากเลยอยากหาผัวใหม่
นี่แล้วนะคะทุกคน ผัวเมียเป็นอย่างนี้แล้วนะคะทุกคนรักกันมากก็ต้องด่ากันมากนะ
อืม
รักกันน้อยก็ไม่ด่ากันเลยใช่ไหมนุชดาว
อืมอย่ารักกันเลยจะดีกว่านะเก็บไว้ก่อนเพราะจะแพ้แห้งมันมี
อืมนะคะทุกคนแพรก็ก่อนก็สิก่อนสิไปเบิงสมตำเนาะแพรพี่น้องเดี๋ยวอืมนุชดาว
อืม
เราถ่ายรูปกันไหม
เอา ผมก็คิดว่าอีหยังอ่ะ
อ่าโอเคพอ
ไปเบิ่ง
แพรก็ขอไปให้ทุกคนดูตอนที่เรากำลังจะกินนะคะตอนที่เราจะกินนะคะตอนนี้เราก็คุยกันมาเยอะแล้วนะคะทุกคนเวลามันก็จะนานเกินไปนะคะทุกคน
ช่วย ได้
นี่มะละกอเหิมพ่อแม่พี่น้องนะคะมะละกอเหิมมันใกล้จะสุกแล้วนะคะ
ยังบ่แล้วอยู่มันก็เหิมเป็นแท้
มะละกอเหิมนะคะทุกคนยังไม่แล้วกับมะละกอเหิมนะคะอ่าพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวไปดูกันตอนที่จะกินเสร็จเออไม่ใช่ตอนที่ตำ
บ่แล้วบ่ว่า จะกินก่อนที่จะกิน
ต่อตอนที่จะกินนะคะทุกคน
อุ้ยเดี๋ยวซะอันนี้กัน
ทุกคนเนี่ยจะได้ไม่คอย <laughs> ทุกคนนี่นะคะ ทุกคนนะคะ ในระหว่างที่รอกินส้มตำนะคะ ทุกคนนะคะ แพรก็ไปเก็บกระถินนะคะ นี่นะคะ แพรก็ไปเก็บกระถินมา นี่นะคะ ทุกคนมากินกับ ส้มตำเนาะพ่อแม่พี่น้องตาเอก เธอบอกว่าเธอไปเก็บกระถินและไม่มีกระถินนะคะ นี่นะคะ แพรก็ ไปลุยมานะคะ ทุกคน ได้มาทั้งยอดอ่อน ยอดแก่ แล้วก็ หมากอ่อนหมากแก่โอ๊ย เมื่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยปั่นจักรยานแข่งกับ รถใหญ่ <laughs>
เก็บอยู่แถวบักตรงนี้หรือว่าแถวไหนวะ
แพรปั่นจักรยานแข่งกับรถใหญ่นะคะ เมื่อกี้รถใหญ่มันผ่านนะคะ ทุกคนไป
เอออันเนี้ยมารวมกันเนี้ยมันจะนี่มีกินได้
นะคะ ทุกคนนะคะไปเดี๋ยวเราจะไปรอกินส้มตำกันนะคะ ทุกคนนะคะ
เออบักหน้าคนเพื่อน
อืมมาแล้วจังทายโหอ่ะพี่มอแพร พ่อแม่พี่น้องสบายดีสบายดีอีกเทื่อหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
สวัสดีเทนพี่น้อง
มากระถินพร้อมพ่อแม่พี่น้อง
มาเด้อเด้อ
ส้มตำพร้อมโอ้ซีมือน้องนุชดาวนะคะ ทุกคนมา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 แสบแสบจวดจวดจวดน้ำกันพ่อแม่พี่น้อง แสบแสบอุ้ยตอนมาพริก อืม ขอรีวิวตอนมาพริกก่อน
ตัวใหญ่วะ
อืมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อ จะน้อยสิแบบ สิว่าบ่เชื่อเบิ่งพวก พริก
มันอยู่กดโคกเด้
อืม พ่อแม่พี่น้องพวก มักพริกอันเนี้ยเลยพ่อแม่พี่น้องพวก มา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 แสบแสบแสบเหมือนกันพวก
เดินมาเด้อ
มื้อนี้นุ่นดาวเพิ่น ตาตูบตาบวมพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเด้อบ่มี คำสิเว้าคำสิจ้าเออเพิ่นยังสะลึมสะลือมื้อนี้
โอ้มันมันยังสะลุ่มสะลือเนาะมัน จะได้ คือข้ามเดียวก็บอกออก
ขึ้นคำสิเว้าก็บ่พ่อแม่พี่น้องกำลังตื่นแต่นอน สะลึมสะลือมาเด้อมาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้องมาเด้อ ชิมก่อนอืม อืมลืมอวดปลาหมึก <laughs> กินเทื่อละอย่างพ่อแม่พี่น้อง ปลาหมึกพ่อแม่พี่น้องปลาหมึกนี่ นี่นะคะปลาหมึก ปลาหมึกน้องสาวมาให้นะคะ ทุกคนน้องคำเผือนะคะ ทุกคน น้องคำเผือเอามาให้นะคะ ทุกคน
มามามา
มาเด้อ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  มากระทินก็อ่อนอ่อนเสียบเสียบเนาะ ตาเอก
มันบ่มันบ่ยากหรอก
ตาเอกไม่มากินนะคะ ทุกคนเนื่องจากว่าตาเอกเครียดหรือเปล่าที่
พวกเราลุมด่า
พวกเราลุมด่านะคะลุมด่าตาเอกนะคะ ทุกคนตาเอกไปเก็บมากระถินไม่ได้กระถินมาสักอันเลยนะคะ ทุกคน บ่ได้มากระถินพ่อหยอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่เอกไปเก็บมากระถิน
มันบอกว่าไปเห็นหยอดเขาเลยบ่เอาจะบ่ได้บอกเอาหยอดเอาแต่มา
อืม
จะมันเป็นคนดีจะเป็นคนสื่อสัตย์แล้วมันจะคนยังไงวะ
อืม บ่ได้มากระถินพ่อหมาบ่เอกไปเก็บมากระถินพ่อแม่พี่น้อง กลับมาเมียก็ด่า แพรคิดว่านะคะทุกคนแพรไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
อืม
เนื่องจากว่าแพรไปเก็บมะกะถินนะคะแต่แพรคิดว่า พอเมียด่าเราก็ไม่อยากกินส้มตำนะคะทุกคน
กินไม่ลงใช่ไหม
กินไม่ลงนะคะ
อืม
แทนทีเนาะเมียด่ายิ่งกินแสบ นะคะทุกคนทุกคนนะคะถ้าเมียด่ายิ่งกินแซ่บใช่ไหมคะทุกคน
เมียด่าเพราะเมียรักใช่ไหม
อืม เมียด่าเพราะเมียรัก แซ่บแซ่บ
พี่ตอมไลน์ให้อยู่เหรอ
บอก ไล่แต่ในกลุ่ม สิมาหรือบ่มาก็ได้ มาเด้อมาเด้อ เอฟ ซี ทุกคนนะคะทุกคน นะคะ
กินสมเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์
กดแชร์ กดติดตาม
กดติดตาม
กด subscribe
กด subscribe และที่สำคัญ
อย่าลืมกดกระดิ่ง
อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้
ไม่พลาด
ไม่พลาด ทุกคลิปนะคะของแพรวา สาวสารวันนะคะทุกคนแล้วก็ ช่องนุชดาวสาวเมืองคงนะคะทุกคน ยูทูบเบอร์เรานะคะทุกคนจะเข้า สามสี่ หมื่น sub แล้วนะคะทุกคน
อืม
แพรก็ขอฝากด้วยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ฝากเลยพี่น้องเด้อ
ฝากในเด้อเผื่อเป็นกำลังแรงใจ
ฝากสองคนเลย
อืม อืม แบบแห้งเพื่อ
ผักเนาะวันนี้ผักลายเนาะ
อืม
นี่ผักลาย
ยั่ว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 จ้ะ ม้วนเข้าไป คำบักใหญ่ๆพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวจะแพ้เอาคลิปคำนี้ก่อน เอาคำนี้ก่อนแล้วจังสิ จบคลิป
พี่น้องเด้อ
ยั่ว
อืม
แซ่บๆพ่อแม่พี่น้อง อื
ผิวสมน้ำกับแพ้
ม อืม
แซ่บเนาะ
มีปลาส้มแน่นพี่น้อง ปลาส้ม น้องสาวเอามาให้นะคะเมื่อเช้า นะคะ น้องฮักน้องแพงนะคะทุกคน เอามาให้เมื่อเช้านะคะ รีวิวอืมแซ่บแซ่บ
เด้อพี่น้องเด้อ
นะคะทุกคนนะคะ แพรก็จะขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะคะทุกคนขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกคนนะคะทั้ง เรานะและไทยนะคะทุกคนแล้วก็ทุกๆคนนะคะทุกประเทศเลยนะคะทุกคน
ใจเด้อ
ขอบใจเด้อบายแล้วบ๊ายบาย อืม